สวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
เจ้าเฮ็ดว่าหันเศร้าเฮ็ด
เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวย
เออข้อยก็ข้อยก็เศร้าเฮ็ดข้อยก็ไปนวดไปเอียงแหน่เบิ่งกระเป๋าข้อยได้พุ่นแต่ละ
นะคะ
ลูกต้อนรับลูกค้าแบบนี้เฮ้
สวัสดีค่ะมาดาม
สวัสดีจ้า
เอ้าคือว่าเจอแล้วอีกมันเป็นผู้เก่าบ่
อืมบ่
ใช่คนเดิมไหม
ลูกค้าประจำคอยตัวนี้
เอาไม่ผู้นี้บ่ที่มาซื้อของมื่อนั้น
แม่นจ้าแม่นอยู่ดอก
อันก็เฮ็ดมาเฮ็ดหลาย
แม่นบ่ค่ะ
จ้า
ส่งคัก
ครับ
ขาประจำ
อยู่
อ๋อจะซื้อหยังอีกมื่อนี้
ขาประจำ
มันคือหยังวะเรดดี้ครับ
พอจะเสียสั่งไหม
ฮะ
ซื้อน้ำเรดดี้
โอ
เรดดี้ปั้น
อ่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอ้ยเขียวพารวยนะคะ
จ้า
เจอช่องดังนะคะ วันนี้มาแต่ใส
เอาว่าสิไปหน้า
บ่
เออ
แล้วเราบอกเขาน้ำทำป่า
เลี้ยวเลี้ยวก็ได้ว่านี่ล่ะ
เป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไง
ก็จังซี่ล่ะก็คือก็
งามบ่ งามบ่เขาน้ำ
งาม
บ่ถือเลขบ่
บ่ซื้อบ่บ่ค่อยอันนี้ดอก
แน่ บ่ได้โชคลาภบ่
เลขเลขเขาดีดีแต่ว่าบ่ค่อยซื้อซื้อหั้นบ่เข้าจังมันเป็นเออ
เอา เลขเจ้าบ่ แน่
จังมันเป็นจัง
บอก FC แม่นี่ คอยไล่สดด้วยนี่สามซองพุ่น
ฮะ บ่เอา โอ้ยเลขกัน
มีเลขบอก FC บ่
เลขไทยเดี๋ยวบ่ละเฮ็ดอยู่
ฮะ
เลขไทยส่วนมากสิเป็นแต่เลขลาว
เนี่ย
ฝันไงตัว
เออโอ้ยฟันก็บ่ค่อยฟันอย่างนี้มันเป็นอิหยังตั้งแต่ถือเลขสามตัว
เอาสดสดๆเทิงมาดามเล่พี่น้องอืมคุย
ตั้งแต่เพิ่นมาบอกถือเลขสาม
จ้ามาปะทะกันผู้ดี
นี่
ตัวเท่าอยู่วันที่เทื่ออยู่
ผู้ดีแท้
หวยเด็ดหวยดีหวยดังพี่น้องค่ะเจอกับมาดามนะคะ
อ่าอ่าเฟซสดประเทศนี้เด้อ
วันนี้ โอ้ยหมาหมาบกัดบ่เนี่ย
จ้า
บ่ครับ
หมาเจ้าบ่
ครับไม่มาผมเหรอครับ
อ๋อ
มันเป็นหมาเร่ร่อนอยู่
อ๋อจ้ะ อ่า เดี๋ยวคุยกับมาดามก่อนนะคะ วันนั้น
จ้า
วันนั้น
เลขไทยลงเหรอบ่ได้เหรอบ่เลขไทยลงเลยได้เนาะ
ไป ประทันได้ลง
บ่บ่ลง
มันลงมาทันมันหลายว่าสบายเมื่อวานนี้ว่าได้ไปใช้อ่า
เตี้ย
พี่น้อง ผู้ใดที่ได้รับชมมื้อนั้นไลฟ์สดได้ว่าได้ลงคลิปด้วยมื้อนั้น
โอ้เตี้ยเว้
แต่ว่าคนที่เบิ่งไลฟ์สดอ่าอาจจะแบบเลขเล่ามาใหม่เนาะมื้อนั้นเนาะเฮาเว้าให้
ย
FC ฟัง
จ้าแต่ว่ากับตัวนั่นล่ะ
เลขเลขเขาได้มื้อนั้น
แต่ว่ากับตัวนั่นล่ะบ่เปลี่ยนเด้
เอามื้อนั้นเลขเขาศูนย์หาวแม่นบ่
โอ้เลขหยังเลขล้าบ่
เลขเล่าแหม่
โอ้ตี้เลขล้าเข้าแล้ว
เลขเล่าเจ้าเขาเด้มาดาม
หลอด เปลี่ยนหลอดไหมครับ
อ๋อเอาหลอดใจหมดละ
ครับหลอดใหญ่
อ่ะอ่ะอ่ะ
ว่าผมยังงงอยู่อ๋อหลอดน้อยครับ
เจ้าก็มักคือข่อยเนาะ
ลูกค้า
ก็มักอันใหญ่นี่ล่ะ
โอ้เลขล้าบ่
เลขเล่าแล้วเนาะ
ซิมก่อนซิมน้ำลูกค้าก่อน
เอามาซิมเด้อแซ่บบ่
อืมอร่อย อันนี้เพิ่นเอาอหย่างก่อนเลดดี้
อ๋อ อะไรตี้นะคะ เจ้าถือว่านี่
แซ่บๆฮะ
มาดาม เจ้าถือเลขวะ
อันถูกโยถูกบ่หลาย
บ่
จ้า
เจ้าบ่เรียกน้ำปั้นข่อยวะ
ฮะ
เจ้าเรียกน้ำปั้นข่อยว่าดีวะคือมาดาม
ถือหลายๆก่อน
เอ้ยพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเขางวดมีก้อนสีนี่
เป่าหยอกมาดามค่ะพี่น้อง
เขา เขางวดนี่ก่อน
จ้ะ
เลขเล่าบ่
หายเหล็กเล่าพร้อมแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปเบิ่งสูตรจะเข้าก็ลืมละ
อ่าพี่น้องใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวผาว่าสิหลายคนเฮ็ดจะไรล่ะ
อ่าบอกว่าเรื่องหาหนังสือไปไม่ครับ
ฮะ
หาหนังสือ.
ของอ้ายบ่ของเจ้าบ่
บ่ครับบ่ได้ในเพราะว่าบ่ไปเรียนๆซื่อๆ
บ่เออเว้าเล่นๆซื่อๆ
อันไหนก็
จ้า
หาหนึ่งศูนย์แต่ว่าบัดนี้ฝันว่าปึ๊ดหยังวะได้อยู่วงจรเลขเบิดเอ้า
เอามาเล่าซะก่อน
แม่นเอ่อ
โหหวัดดี
สมมติว่าเจ้าจะให้
จักเลย จังเป็นเลขหยังหนึ่งหนึ่งก็มีอยู่เอ้า
หนึ่งหนึ่งก็มี
เออ
สามตัวนี้เกิด
ครับครับหนึ่งกับกับหาหนึ่งหนึ่งอหย่างน้อยังคิดอยู่ฮะ
เออ ฟันได้เป็นตัวเลยบ่
เอามาเบิดเลยเหรอ มันมาหลายครับ
ฟันเมื่อคืนเห็นบ่
ครับ
นั่นข่อยบอกแล้ว
ตีตัวใดบ่นี่เจ้า
เอ้อ
ถ้าหนึ่งหนึ่งข่อยก็สิล่ำมึงสิ
ให้เอาตัวใด
แต่บัดนี้เพราะผมจะบ่เล่นเลขแล้วครับเศร้า
ละจ้า
อ๋อ
เล่นแล้ว
แต่ว่าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
เลขหยังนี่
ว่าผมว่ามันต้องแล่นเลขหนึ่งหนึ่งมาอยู่หรอกครับ
เอาลาวบ่ฮึเอาหยัง
ครับ ลาวก็ได้ไทยก็ดีออกแล้ว
อ๋อ อ๋อลาวก็ได้ไทยก็ดี
เอา
ครับ
หนึ่งหนึ่งซื้อ
บอทะเลไทยออกหนึ่งหนึ่งเนี่ยข่อยก็สิป้อนจังซี่ล่ะเจ๊ตัง
ซื้อว่าน้องหยังค่ะ
ข่อยก็สิเลี้ยงกาแฟสดเจ้าแล้วข่อยก็สิป้อนจังซี่อืมถ้าถ้าเลขออกหนึ่งหนึ่งเลขไทย
อาติ เอ อ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นแต่ว่าเพิ่นนี่ไทยลาวก็ได้ไทยก็ดีเพิ่นว่า
แม่น
นะคะ
โอ้ย
อืมไปกันนะครับ
จ้า เอามา FC ผู้ใดได้ฟังก็จดไว้เด้
ฟันเบิ่นแต่ละหึ
อผู้ใดมักผู้ใดชอบนำเพิ่น
ไล่สดบ่
ทั้งไลฟ์สดทั้งเฮ็ดคลิป มาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นตำลาวเนาะมาดามเนาะ
จ้าลาวลาวลาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันพรุ่งนี้ ออกอยู่เด้อผู้ใดว่าลาวบ่ออกออกอยู่เด้
เอามา เอามาดาม เอามาดาม เอามาเนี่ยเสี่ยวให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆ
อันโตวงกลมนั่นคือ
เอาเขียนซื้อเขียนซื้อให้แน่
ฮะ
มาดามเล่เขียนซื้อให้แน่ถ้า FC เขาเจ้าเพื่อเขาโศกเขาหมานเขาจะได้คิดเห็นนำวันนั้นนะคะมาดามบอกไปศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าเจ๊ตังเอาซื้อกาแฟก็พอแล้วอะ เน้นสองศูนย์กับสองสอง
อ่านี่นะคะ เป็นตัวเลขของมาดามเร่นะคะ
จ้า
งวดที่ผ่านมาตัวเลขเข้าศูนย์ห้าใช่ไหมมาดาม
จ้า
อ่านะคะ อันนี้ให้ต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชม มันเขามันจะงวดแล้วของเจ้า
อัน มันก็เพิ่งมาเข้าคักๆมันหั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็เข้าดูอยู่เดะ
ก่อนหน้านี้
สูตรนั่นแม่นแต่ว่าของข่อยถ้าหลุดนั่นก็หลุดสองงวด
ค่ะ อืมยางสูงยางสูงสุดติ
ของข่อยนั่น หลุดหลุดหลุดอย่างอันนั้นก็คือสองงวด
ค่ะ
จ้าแต่ว่าเข้าก็เข้าเข้าไป
วันนี้จะมาตามนะครับกับตัวเลข
ค่ะ
เรื่อยๆ
แนวทางตัวเลขโชคลาภกับมาดาม
เอาพี่น้องแคปไว้เด้อเป็นตัวเลขของมาดามนะคะ แอดอยากให้พี่น้องพิจารณาไว้อยู่นะคะเพราะว่าตัวเลขของ
จ้า
สำหรับงวดที่ผ่านมา
มาดามกะ
แล้วแต่เรามักเนาะ
เป็นไงงวดแรกนะครับ
เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วมันเข้าดี
วันนี้ มินก็เลยสนใจเพราะว่าตัวเลข
แต่ว่าบ่ได้ลงจักเทื่อ
เดี๋ยวจะมาตาม
บางคนก็จะถามคือหลายเจ้าแท
มาดาม้เล
เจ๊ตัง
เออ
กะเบิ่งพี่น้องเบิ่งไว้ก่อนถ้ามักกะจัดคัดกะผ่านแอดกะ
มาดามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
มีหน้าที่เฮ็
โอ้สมอแมน
ค่ะ
ดตัวเลขให้ FC เนาะ
นะครับศูนย์หาเขาตรงๆเนาะ
เออ จ้า
ให้
เอ้ยละ
ศูนย์สี่ศูนย์หาศูนย์หกนาะครับเหมือนนั้นเนาะอืม
จ้า
อ่ะอีกกล่องหนึ่งเด้อพี่น้อง
วันนี้ปล่อยต่อบ่
อันปล่อยค่ะนะคะสองค่ะ
อ๋อ ปล่อยยังต่อ ฮะ
งวดวันจันทร์นี่สองค่ะ
สองมาเลยบ่ครับ
ก็สองศูนย์
อืมวิ่งรูดสองเลยได้เลยมันบ่ครับ
สองสองเห็นไหม จ้าฮอด
มีกี่ชุดสี่ชุด
แต่ว่าเน้นสองศูนย์กับสองสอง
จ้า
เน้นสองศูนย์กับสองสองครับ
ผู้ใดทุนหน่อยกับสองสอง
อ่ะแคปหน้าจอเอาเด้อพี่พี่น้อง
จ้าเนาะอืม
แมน
โอ้ยธรรมชาติอีหลีเนาะอยู่กับธรรมชาติอีหลีมึงว่าศูนย์ใส่นะคะศูนย์ใส่มา
อืม จะมีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะครับเนาะ
นี่จ้ะถ้าผู้ใดมักสามตัว
โอ้สองศูนย์
ศูนย์สองสองให้
อ๋อ
จ้ะ
โอเค
จะมีสองศูนย์สองสามสองสี่ผู้ได้แม่จากได้ลักลอยจากได้สามโตหาเอาศูนย์ใส่
จ้ะ
ครับแต่มาดามจัดให้ศูนย์สองสอง
จ้ะ
สองศูนย์สองสองนะครับ
แม่นอันนี้ตามความชอบของของตัวเองนะจ้ะถ้าเป็นผู้ใดนั่นก็สองสามตัวเลยก็ได้
ครับ
อืมสอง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 
เบิ้ลสองเลยบ่ครับ
ตองตองตองสองเลยก็ได้
อืมตองเนาะเขาเอิ้นตอง
จ้าแม่น
บ่แม่นเบิ้ลเนาะครับเนาะ
ถ้าแม่นไผอะมักกัน
แสดงว่ามั่นใจสองมา
จ้า
จักเปอร์เซ็นต์เนาะต้องมามั่นใจแท้ตัวนี้ เป็นร้อยอยู่บ่คือเป็นล้านครับ
ฮะไม่ตามสูตรกับมันใจ
ครับ
อืม
แต่ว่าบอกเปอร์เซ็นต์บ่ได้
มันชนกันไหมล่ะอืมมันชนกันสองมันมาชนกันบนล่าง
ครับอืม ครับ
เขาก็เลยเอามาเป็นตัวแบบตัวเด่น แล้วก็ด้านล่างมันจะมี เอ่อ มีศูนย์มีสามมีสี่เนาะก็จับลงมา
อืมครับ
สองศูนย์สองสามสองสี่
เอากับพิจารณาไว้ถือว่าเป็นงวดที่สองของมาดามนะครับ
จ้าเพื่อไปมักเนาะ
งวดนี้พิเศษพร้อมนะครับ มาดามให้สามตัวนะครับศูนย์สองสองนะครับ
จ้า อ่ะ
ถือว่า
เผื่อใครชอบ
พิเศษนะครับเนาะ
สี่คู่นี่ก็โอเคได้อพี่น้อง เพราะว่าคัดแล้วมันบ่หลาย
จ้า จ้า
ก็เลยถูกต้องแล้วล่ะ
งวดก่อนจ้างวดก่อนสาม
ค่ะ วันนี้ให้เพิ่มแค่คู่เดียวบ่ให้เกินสี่คู่เนาะมาดามเนาะ
บ่จ้าอย่าหลาย
กำลังสวย
มีเน้นให้นำ
ครับ
สองศูนย์กับสองสอง
วงกลมสองศูนย์กับสองสองนะครับเอาตำลาวนัวๆกับมาดามนะครับ
จ้า ลาว
สองศูนย์สองสองเป็นตัวเน้นนะครับสองสามสองสี่เป็นตัวกันนะครับ
จ้า
ห้ามตัดออก
จ้า
ส่วนมากตรงอยู่บ่มาดาม มันตรงเลยเนาะคือจังศูนย์หากับตรงเนาะ
จ้า
ให้กลับป่ะครับเนี่ย
อันแล้วแต่ความชอบเราแต่ว่าเราก็
อืมครับ
แต่ว่าข้อยก็เน้น
กันพลาดแน่เนาะค่ะเนาะ
ปกติมาดามกลับบ่บ่กลับเลยแม่นบ่
อันก็กลับอยู่จ้ะ
อืมกลับอยู่
อืม
เอา
ถ้าไม่กลับตับจะแตกนะจ๊ะ
กลับอยู่แต่ว่าก็แบบว่าเออเรา เราก็เน้นจั่งซี้แหม
ถ้าบ่กลับตับแตกเนาะ
อืม
จ้า
ก็ต้องกลับแน่นะคะท่านผู้ชม
แสดงว่า มาดามถากลับกับกลับหน่อยๆ
เราก็เราก็กันไว้จั่งซี้แหมค่ะ
กลับหน่อยๆบ่ครับ
จ้าเมื่อกี้ก็ได้บ่หลาย
ตอนมากับต้นเน้น
ฮะ
เมื่อกี้ก็ได้บ่หลาย
เมื่อกี้เจ้าได้หลายบันได
ครับ
อัน อันซื้อบ่หลายค่ะ
ค่ะ
อือซื้อแบบ
เสี่ยงโชคไว้เล่นๆแต่ละมื้อ
แม่นเทื่อละซาวบาท
โอ้ ถือว่าได้หลายอยู่เด้
หลายอยู่บ่ซาวบาท
เศร้าบาทก็ถือหลายๆบางคนก็แค่บาทสองบาทก็มี
อ๋อบ่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็ลองไปซื้อเบิ่งเนาะ
ค่ะ
บาทสองบาท
บาทสองบาทใครอยากได้หลายก็เศร้าสามสิบร้อย
จ้ะ โอ๊ยเลขไทยนั่นแหมอยาก อั่น ให้ฟ้าวลง
จ้ะ
เพราะว่าย้าน
ร้านอันบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปนี่
มันมัน
ผมลงมาดิ
ร้านนี่
ผมลงให้เลยดิ
ลงไปแล้ว แต่ว่าไลฟ์สดลงของเจ๊ตังนี่เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะสิลง
บ่ มัน มันน่าจะมาแหมค่ะ
เพราะว่า
ครับ
อย่ามันย่าน
อืม
FC พลาดแมันบ่
แต่ว่าผมลงมาให้เลยครับ
แม่นค่ะ อยากให้ไปซื้อลอตเตอรี่แหม
อ๋อ อยากให้ไปซื้อลอตเตอรี่รีไว้เนาะ
เพราะเพราะว่า แม่นค่ะ
อ่ะรอสักครู่นะครับสำหรับขนมไทยของมาดามนะครับจะจะเอาตัวเลขให้เบิ่งนะครับ
จ้ะอันอันนี้เป็นลายมือข้อยเนาะ
เพราะว่าแอดมินนะครับก็ได้ลงทางช่อง YouTube นะครับ บางท่านเขามาใหม่ยังอาจยังบ่ได้เบิ่งนะครับ
จ้ะ
รอติดตามแป๊บเดียวนะครับอ่ะสำหรับแนวทางตำลาวของมาดามนะครับอ่ะช่วยให้
จ้ะ
FC เบิ่งนะครับ เพื่อเพิ่นโชคดีนํนะครับ
ค่ะ
เป็นเพราะวันจะเป็นงวดที่สองของมาดามที่ปล่อยตัวเลขโชคลาภนะครับ
ค่ะ อะ เลขลาว
ข่อยคือตำแต่พี่น้องโอ้ยเขาบ่
บ่
เจ้าค้าสัน
เห็นแล้ว
เอาเอามา
ข่อยตำอุบาท
ได้บ่คะ ชัดบ่
อ่าโอเค
ชัดเจนครับ
จ้ะลาว
เอาวงกลมสีแดงคือตัวเด่นของมาดามนะครับเดือสองศูนย์สองสอง
ค่ะ สองศูนย์กับสองสอง
ศูนย์สองสองนะครับ ตัวกันสองสามสองสี่ห้ามตัดออกนะครับ
จ้ะ
หันมาทางนี้จักหน้อยค่ะจักหน่อย
สองสามกับสองสี่เขาเป็นตัวกันว้าย
ซิก อ่ะซิกขวาจักหน่อยมาดามซิกขวาจักหน่อยเนี่ยซิกมาทางขวาจักหน่อย
อย่ากวนกัน
ขวามือ
ได้บ่คะ
โอเค
อ่ะจะถือว่าเป็นงวดที่ 2 ของมาดามนะครับ กับพิจารณาไปด้วยครับเดี๋ยวขอให้โชคดีมีโชคลาภพรุ่งนี้นะครับตำลาวนัวๆกับมาดามเรนะครับ
จ้า ค่ะ
อ่ะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเดี๋ยว สวัสดีครับ
อืม เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน
ค่ะ
เออลืมมาภาพหนึ่งไปลงลงโพสต์เนาะ
เอาเฮาก็